สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี เสียนนท์ เสี่ยวบอสโจ สำหรับคลิปนี้ ผมส.โรจน์อุบล จะได้มาเล่า เรื่องน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มาอยู่ หมอลำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้พาครอบครัว แม่หน่อยพ่อเอก ได้ มาขอพร จากศาลแม่ฮันนี่อยู่ประจำ เพื่อเป็นสิริมงคล สำหรับศาลแม่ฮันนี่ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ น้องก็ได้ พาพ่อเอกแม่หน่อย และตัวน้องอิง มาขอพรที่ศาลแม่ฮันนี่ สำหรับคลิปนี้ ผมขอ จบคลิปนี้ไว้แค่นี้เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณครับ